สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR Today นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำการแกะกล่องรองเท้าโมเดลยอดนิยมนะครับ adidas Superstar ซึ่งจะเป็นรุ่นไหนนั้นเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทาง Adidas ประเทศไทยนะครับ ที่ส่งรองเท้า adidas Superstar คู่นี้มาให้นะครับ แล้วก็พร้อมกับกล่องพิเศษนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าในกล้องของผมเนี่ยไม่สามารถเก็บได้หมดนะครับ เพราะเนื่องจากเราใช้เลนส์ fix นะครับผมก็จะมีตัวโลโก้ adidas Original มาให้นะครับ พร้อมกับตัวฝากล่องที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง adidas Superstar นะครับ นั่นก็คือตัว Shell Toe นะครับ ที่จะเป็นตัวยางรูปเปลือกหอยตรงปลายเท้านะครับ ซึ่งก็ให้มาสวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาพลิกให้ดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ Shell Toe อย่างที่เห็น แล้วก็มีเขียนคำว่า Superstar สองพันยี่สิบ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการครอบกล่องเพื่อให้มันมีแบบกิมมิคเฉยๆนะครับ ให้เป็นเหมือนกับ รองเท้า Superstar ที่เราจะทำการแกะกล่องอันนี้นะครับผม เอาละ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ โอเค เมื่อพร้อมแล้วเราก็มาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยครับผม อ่าเปิดออกมาก็จะพบกับตัวป้าย Shell Toe เหมือนกันนะครับ ที่เขียนว่า Superstar สองพันยี่สิบ นะครับ ด้านหลังก็จะมีสโลแกน Change is a team sport นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแคมเปญที่ออกมาฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ adidas Superstar รองเท้าคู่นี้นะครับผม เอาละเรามาเปิดดูกันต่อนะครับ เปิดออกมาเราก็จะพบกับ adidas Superstar สำหรับรองเท้า adidas Superstar คู่นี้นะครับ ก็มาเป็นแบบไม่มีเชือกนะครับ ซึ่งใครที่เป็นแฟนๆ Superstar หรือว่าเป็นแฟนเพลงของ RUN DMC นะครับ ก็จะทราบดีว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากการแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวของศิลปินฮิปฮอปแนวหน้าในยุค แปดสิบ นะครับ RUN DMC นั่นเอง ซึ่ง RUN DMC เนี่ยในยุคนั้นนะครับ ชอบการแต่งตัวใส่เป็นชุดแทร็กชุดวอร์มต่างๆ แล้วก็ใส่รองเท้า adidas Superstar คู่นี้นะครับ และนำลิ้นรองเท้าออกมาไม่ใส่เชือกด้วยนะครับผมทำให้แฟนๆเพลงในยุคนั้นเนี่ยก็ต่างควานหารองเท้าคู่นี้มาใส่กันนะครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยทาง Adidas เนี่ยได้ทำรองเท้า adidas Superstar ที่ไม่มีเชือกมาให้แล้วนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับหลักๆก็จะมีดีไซน์ที่เหมือนกับ adidas Superstar ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่ามีการใช้วัสดุหนังที่ค่อนข้างนุ่มนะครับ สัมผัสแล้วรู้สึกดีเลยทั้งด้านนอกนะครับ แล้วก็ด้านในตรงนี้นะครับ อีกทั้งลิ้นรองเท้าเนี่ยก็เป็นแบบหนังเหมือนกัน พร้อมกับบุฟองน้ำให้หนามากนะครับ หนาขึ้นแล้วก็มียางยืดด้านในนะครับ ตรงนี้ ที่เวลาสวมใส่เนี่ยก็จะเป็นแบบ slip on นะครับ เคยสงสัยเหมือนกันว่า Run DMC เนี่ยเขาใส่รองเท้า Superstar คู่นี้ยังไงโดยที่ไม่มีเชือกนะครับ แล้วก็นำลิ้นรองเท้าออกมาทั้งหมดด้วย ก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าใส่กันยังไงนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบ slip on แล้วนะครับ ก็สามารถสวมใส่เข้าไปได้เลย แถมตัวพื้นชั้นกลางของรองเท้านะครับผมทำออกมาให้มันดูคลาสสิกนะครับ เป็นสีเหลืองนิดๆนะครับ อีกทั้งตัว shell toe นี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนิดๆดูคลาสสิกคลาสสิกนะครับ ดูดูแบบว่าเก่าๆนิดนึงนะครับ เก่ามาตั้งแต่แรกเลยอะไรประมาณนี้ พื้นชั้นนอกก็ยังคงเป็นลายเอกลักษณ์ของซุปเปอร์สตาร์อยู่นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เวลาผมจับคู่นี้แล้วรู้สึกว่าแตกต่างจากซูเปอร์สตาร์คู่อื่นๆนะครับ นั่นก็คือตัวพื้นพื้นยางนะครับ พื้นชั้นนอกแล้วก็เป็นพื้นชั้นกลางเนี่ย เวลาจับแล้วกดดูนะครับ จะรู้สึกถึงความนุ่มนะครับ อย่างคู่นี้เนี่ยกดพื้นลงมาพอได้พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ตรง shell toe เนี่ยก็มีความนุ่มนะครับ เรียกได้ว่าใครที่อยากจะได้ซูเปอร์สตาร์ที่มีพื้นนุ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลย และไม่ต้องกังวลนะครับว่า Adidas จะงกเนี่ยตัดเชือกออกไปเนี่ยเราจะไม่คุ้มซื้อมาแล้วไม่คุ้มได้รองเท้าที่ไม่มีเชือกอะไรกันเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับเชือกสองคู่นะครับ โดยจะมีเชือกแบบธรรมดาสีดำนะครับ คู่หนึ่งก็จะเป็นแบบตามปกตินะครับ แล้วก็เป็นเชือกแบบหนาๆอ้วนๆเลย อีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นเชือกแบบหนาๆอ้วนๆแบบนี้เลยนะครับ ความหนาแบบใหญ่มากๆ ก็จะเป็นสไตล์แบบดั้งเดิมนะครับ ใครชอบแบบไหนก็สามารถใส่เชือกนะครับ เข้ากับตัวรองเท้าแล้วก็ใส่เดิน คู่นี้เนี่ยด้วยความที่เป็นแบบ slip on นะครับ อยากบอกว่าสวมใส่ง่ายมากๆนะครับ แค่ใส่ถอดไม่ต้องผูกเชือกมัดเชือกนะครับ แต่ใครที่แบบว่าอยากได้สไตล์ของ Run DMC ก็ไม่ต้องใส่เชือกนะครับ สามารถสวมใส่ได้เลย แล้วก็ไม่หลุดง่ายนะครับ มีความกระชับอยู่ ส่วนใครที่อยากได้ความเป็นซูเปอร์สตาร์แบบเก่าๆหน่อยแบบเก่าๆนะครับ ก็ใส่เชือกเข้าไป แล้วก็ไม่ต้องรัดเชือกให้แน่นนะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยก็สวมใส่ง่ายถอดง่าย ใครที่ต้องถอดรองเท้าสวมใส่บ่อยๆเนี่ยคู่นี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ด้วยรูปทรงดีไซน์เนี่ยความคลาสสิกต่างๆ ก็สามารถแต่งตัวได้ง่ายนะครับ ใส่กับยีนใส่กับกางเกงขาสั้น ใส่กับชุดออกกำลังกายอะไรก็เรียกได้ว่าเข้ากันหมดนะครับผมก็สำหรับ adidas Superstar Laceless คู่นี้นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ สี่พัน บาท วางจำหน่ายแล้วนะครับ ตาม adidas Original แล้วก็ adidas Brand Shop ต่างๆ adidas Brand Center ทั้งสองสาขานะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ขอขอบคุณ Adidas ประเทศไทยที่ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้ได้สัมผัสกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม และสุดท้ายนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางเรานะครับสำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่องพรีวิว adidas Superstar คู่นี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ